เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับคัดสรรมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันทุกวันครับ คลิปนี้เป็น Honda Accord นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยครับ เป็น Accord VTEC นะครับ ตัวท็อปปี 03 ครับ ราคาเพียง 79,000 บาทนะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ ภายในก็สะอาดครับ เป็นเบาะหนังแท้โรงงานเลยครับ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้แอร์เย็นครับ ช่วงล่างแน่น เครื่องเกียร์ดีครับ ใครสนใจก็ทักไปได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับผม สีก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับ เป็นตรงกันชนนี่นะครับ ตามในรูปนี้เลยครับ แต่โดยรวมแล้วยังสวยเงางามนะครับ ไม่น่าเกลียดครับ อาจจะมีด้านบ้างนะครับ สีเดิมๆครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้าสวยสะอาดนะครับ นี่ครับเบาะหนังเดิมนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยครับ เกียร์ออโต้ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ